กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างเดือนตุลาคม ถึงเดือนพฤษภาคม ประจำปีงบประมาณ 2567 กิจกรรมช้างเผือกรักโลก วันที่ 9 ตุลาคม 2566 จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลช้างเผือก ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองเชียงใหม่ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ การทำแคคตัสจากกระดาษ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมสืบสานประเพณีไทย วันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ณ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ จัดการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เนื่องในเทศกาลวันลอยกระทง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในงานมหกรรมนิทานสร้างเมืองครั้งที่ 4 เด็กแข็งแรง เมืองยั่งยืน โดยห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดฐานการเรียนรู้เรื่องบ้านในฝันของหนู ห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ให้กับชุมชนและสถานที่ต่างๆ โดยมีการนำรถโมบายเคลื่อนที่จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับคนในชุมชน โครงการวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567
การพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวัยเด็กและเยาวชน
โดยมีกิจกรรมฐานการเรียนรู้บิงโกคำเมือง ฐานการเรียนรู้บ้านในฝันของหนู ฐานการเรียนรู้แต่งแต้มลวดลายกระเป๋าด้วยสีธรรมชาติ ฐานการเรียนรู้จุ่มอกเย็นใจ สมุนไพรบ้านเฮา กิจกรรมโครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ของโรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์ระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 มกราคม 2567 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ สาธิตการทำผางประทีป ณ ข่วงพญามังราย ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน และจัดแข่งขันสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ให้กับนักศึกษาสกร.อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะ บอร์ดเกมการเงินและการลงทุน เพื่อเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ที่หลากหลาย ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ กาดโก้งโค้ง ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดกิจกรรมโดยมีดนตรีโฟล์กซอง กระต่ายผ้าตะมุตะมิ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่ได้จากโครงการบรรณสัญจร ห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ จัดโครงการ 2 เมษาวันรักการอ่าน สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ 2567 วันที่ 2 เมษายน 2567 ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ ฐานการเรียนรู้ปั๊บสาพญาคนเมือง ฐานการเรียนรู้ตุงล้านนา ฐานการเรียนรู้บอร์ดเกม Pay Your Money บอร์ดเกม การประกวดเล่านิทานคุณธรรม การประกวดคลิปวิดีโออ่านบอกรักผ่านสื่อออนไลน์ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เทียนเจลแฟนซี ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ พับผ้าขนหนูให้เป็นรูปสัตว์ พบกับพี่หมีและพี่กระต่ายตะมุตะมิ ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่